ดีจ้าพี่น้องป้องไปสำบายดีกันสู่ผู้สู่คนพี่น้อง เป็นยังไงบัดตีพากันมา ตากเข่าตัวพี่น้อง มาตากเข่า เห็นบ่คุณ ตากเข่าอยู่ทงหน้า เข่าขึ้นหน้าปลาขึ้นเล่าเราพี่น้อง ยายบงก็บ่ได้ทักทาย นะคะ เอฟ ซี ทั้งช่องยายบน ยายบนคนบ้านบ้านยายบนคนอีสาน by swedan เนาะ บ่ได้ทักทายกันโดนพี่น้องบ่ใครมีเวลามาแม่นหยังดอก บัดนี้ก็ช่วงนี้ก็สิ อยู่น้ำไห้น้ำหน้านะคะอยู่น้ำไห้น้ำหน้าเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำตากเขาตากหยังแล้วก็สิ อ่า เลี้ยวทุละทุลัง ก็เฮ็ดของขายคือเก่านั่นล่ะเฮ็ดของขายเฮ็ดน้ำพงน้ำพริกขาย โอ้มันเห็นหุงบ่นี่พี่น้องเห็นเย็บบนบ่วะเถอะ <laughs> เห็นเห็นเย็บบนบ่พี่น้องเอ้ยอยู่ในหุมเนาะเออก็สิแสง แสงลำไรแน่อย่างแน่เนาะอืม
ยูทูบเบอร์ว่ามันขี้เอเตอร์
พวก creator มันบ่ได้ดอก
มูนี่มันขี้เอเตอร์ขี้เอเตอร์ผู้ด่าผู้ทีเล่นมดบ้านมันยั่งมดประเทศนั่นละ
ตอนเราก็เลยเขาเก่ง
เมียบนกระทายทองไห้ทองหน้าทายชีวิตบ้านบ้านชายไป อะไรอะไรก็ถ่ายถ่ายให้พวก เอฟ ซี อยู่เมืองนอกเมืองนาเบิงสันตัว
ไอ้ยาดักเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
นานมาแล้วเอาลงบันไดล่ะ พอมาเขาสิลงพุ่นตี รถเกี่ยวพี่น้องมาอีกแล้วรถเกี่ยวมาอีกแล้ว รถเกี่ยวจะมาเกี่ยวนี่ล่ะของนางจ้านี่ล่ะให้ทั้งเทิงจุดพี่น้อง จะเบิ่งเทิงงัว งัวงอกระตังมักหลายตัว อันนี้ก็เทิงเขา คนก็มาเบิ่งซอยกันอยู่นี่ล่ะ อันนี้ก็ต้องจอกวางกะจิทาโลด กะจิมืออื่นได้อยู่ละวะเนาะ ท้องใดล่ะ โอ้
ละข้างอีก ข้างเช็ดนี้ไถกระจับกระจับ
เอา ในนาในนาเขาขอบ
อันอันอันบ่ละข้างนี่มันเขาวัน โอ้ยไปบ้านกับหลานสาวลาลา บัดงามงามขันไปเที่ยวลาลาหัวจะซุ่มกับนี่
เออ เออ <laughs> พอดีละทารถ เออ ตุ้มเลยบ่ซัน ตุ้มเลยตีเฮาอ่ะ เขางามงามตัว เออเขางามค่ะกำลังช่วงช่วงแล้วสีท่อน สีท่อนแล้วมืออื่นกะติกอก อืม อื่นก็กะติกอกแล้ว
มันน่ะพูดจักว่าแม่แม่บวชผู้นี้บ่ได้เด้ได้แต่
<laughs>
อันนั้นมา ได้มาหลายปีแล้ว
มียบนได้ได้นำ ยูทูบ หลายปีแล้ว ได้ ได้ตั้งแต่โอ้บ่แม่นสี่สามปีสี่ปีละตี อืม
วันนี้เขาผมนะเก็บปักกุ้ยนะ เอ้ย มันต้มใส่ปลาแซ่บแต่แท้เรื่องปักกุ้ย
<laughs> ประมวลเรา เราเอาพื้นเรื่องคลิปเลี้ยวพี่น้อง เอ้าเดี๋ยวเยายบนสิพาต้อมเขาซอยกันบาทนี่พี่น้อง นี่แหละชีวิตชาวนาชีวิตบ้านบ้านอีสานบ้านเฮา อันชาวนาก็สิ เออตามฤดูกาลดำรงชีวิตตามฤดูกาล ฤดูเก็บเกี่ยวกับเก็บเกี่ยวฤดูอันคาดไถกาเฮ็ดไปเนาะตาม พ่อแม่ปู่ย่าตายายเฮาพาเฮ็ดมาล่ะพี่น้องอืมเห็นบ่นั่น ตากข้าวใส่แดดสมัยนี้คือเกี่ยวแล้วก็ตากมันบ่คือสมัยก่อนสมัยก่อนนี่กะ อันเฮาเกี่ยวแล้วเฮาต้องมากู้มาตีใส่ล้อมใส่หยังโอ้ยซุมื้อนี่สำบายคักเทคโนโลยีพี่น้อง เทคโนโลยีเทคโนโลยีเออ อยู่ได้ด้วยเทคโนโลยี ล่ะพี่น้องอะซอยกันเฮ็ดก้อนบาทนี่